สวัสดีครับ เรามาดูผลฟุตบอลลาลิก้าสเปนเกมที่ 16 ประจำเช้าวันอาทิตย์ที่ 5 ธันวาคมกันหน่อยดีกว่า เริ่มกันที่เซบีย่าเปิดบ้านเอาชนะบีริวไป 1-0 จากลูกยิงของลูคัส โอคัมโปส บาร์เซโลนาวันนี้แพ้คาบ้านให้กับทางเลเบเตสไป 0-1 โดยที่ทีมเยือนได้ประตูชัยจากควนมี แอตเลติโกมาดริดก็แพ้ให้กับทางมายอร์กาไป 1-2 เกมนี้เจ้าบ้านนำไปก่อน 1-0 จากแมทธิวส์ คุนย่าครับ แต่ว่าทีมเยือนยิงแซง 2 ลูกรวดจากฟรานโก ลัสโซ และก็ทาเคฟุสะ คูโบะ ในขณะที่เรอัลโซซิดัดก็แพ้ให้กับเรอัลมาดริดไป 0-2 ทีมเยือนได้ 2 ประตูชัยจากวินิซิอุส จูเนียร์และก็ลูก้าโยวิช นั่นก็เลยทำให้ตารางคะแนนในตอนนี้เนี่ยจ่าฝูงก็เป็นเรอัลมาดริดเหมือนเดิมครับ เก็บแต้มเพิ่มเป็น 39 คะแนน อันดับ 2 เซบีย่ามี 31 อันดับ 3 เลเบเตสมี 30 อันดับ 4 กับ 5 เป็นแอตมาดริดแล้วก็เรอัลโซซิดาดมีทีมละ 29 อันดับ 6 ราโยบาเยกาโนมี 24 อันดับ 7 บาร์ซ่า 23 อันดับ 8 ถึงอันดับ 10 เป็นบิลบาเอสปันยอนโอซาซูน่ามีทีมละ 20 อันดับ 11 แล้วก็ 12 เป็นบาเลนเซียแล้วก็มายอร์กามีทีมละ 19 อันดับ 13 กับ 14 เป็นเบียริวแล้วก็เซลตาบิโกมีทีมละ 16 อันดับ 15 กรานาดามี 15 อันดับ 16 อาลาเบสมี 14 อันดับ 17 เอลเช่มี 12 เช่นเดียวกับอันดับ 18 อย่างกาดิส อันดับ 19 เกตาเฟ่มี 10 แล้วก็อันดับสุดท้ายเลบันเต้เก็บไป 7 คะแนน และไปต่อกันที่ดาวซัลโวล่าสุดยังคงเป็นคาริมเบนเซม่าที่ซัดไป 12 ประตู และเดี๋ยวส่งท้ายกันที่โปรแกรมในค่ำคืนวันอาทิตย์ที่ 5 ธันวาก็จะมีราโยบาเยกาโนเปิดบ้านเจอเอสปันยอน เอลเช่พบกาดิส เลเวเต้เจอโอซาซูน่า แล้วก็คู่ดึกเป็นเซลตาบิโกพบบาเลนเซีย ก่อนปิดท้ายที่คู่มันเดย์ไนท์ระหว่างเกตาเฟ่และก็แอตเลติกบิลบานั่นเอง